สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำขนมมันม่วงนะคะ นี่นะคะ มันม่วงเราก็เอานำไปปั่นนะคะเพื่อนๆนำไปปั่น กับกะทิมันม่วงครึ่งโล มันม่วงเราก็เอาไปนึ่งก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ นำมาปั่นนะคะ มันม่วงครึ่งโลกะทิสามขีด แล้วก็น้ำน้ำสะอาด เราเติมน้ำสะอาดไปอีก ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ หรือว่าครึ่งลิตร นี่นะคะ ก็จะข้นๆเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่น้ำตาลนะคะ ใส่แป้งใส่น้ำตาล ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวนะคะ สามขีดนะคะ ทรายแดงอีกสองขีดนะคะ ทรายแดงสองขีด หรือว่าถ้าเราชอบหวานเราก็เดี๋ยวเราเอาไปกวน แป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วยตวง เจ้าหนึ่งถ้วยตวงครึ่งนะคะ แป้งเท้าเศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวง แป้งมันก็เศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงนะคะ แล้วก็เกลือ หนึ่งช้อนชา แล้วเราก็จะผสมให้เข้ากันดี แล้วเราก็นำไปตั้งไฟนะคะ ถ้าเขาข้นเราก็เติมน้ำไปอีกได้นะคะ เนี่ยค่ะ พอแป้งกับ ละลายดีกันแล้วเนาะ น้ำตาลเป็นส่วนน้ำตาลปิ๊บที่เป็นก้อนก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรานำไป กวนเขาก็จะละลายเนาะ นี่นะคะ เรานำไปตั้งไฟกวนกันเลยค่ะ นะคะ เรากวนมาสักพักก็จะข้นแล้วเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นก้อนนะคะอีก ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็คนไปเรื่อยๆ ถ้าเขาข้นเราก็เติมน้ำได้นะคะ นี่นะคะ เขาข้นเราก็เติมน้ำได้นะคะ ตรงนี้ก็จะหนักมือนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็คนไปอีกสักพัก ใกล้จะสุกแล้วนะคะ ใกล้จะได้แล้วเนาะ ส่วนเกลือเราต้องชิมนะคะเพื่อนๆ เราชิมให้เขาออกกร่อยนิดๆ ก็จะอร่อยนะคะ ถ้าเขาไม่ ไม่เคยกร่อยไม่เค็มนิดนึง เค็มนิดนึง นี่นะคะ ก็จะได้แล้วเนาะ เราก็จะนำ ที่เป็นลูกเต๋า ที่เรานึ่งแล้วเราก็ทำเป็นลูกเต๋านะคะ เล็กๆ ใส่ไปด้วย ก็จะคนให้เข้ากัน แล้วก็จะนำไปตักใส่ถ้วยนะคะ นี่นะคะ เข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเรานำไปตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตักเนาะใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ เคาะๆนี่ ใส่เหมือน เอเปียกปูนใบเตยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะใส่อีกที่ไม่ต้องเต็มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่หน้าอีกเนาะ นี่นะคะ บางคนเขาก็จะไปใส่ถาดนะคะ ถ้าใส่ถาดเราก็จะต้องให้เขาข้นอีกสักนิดเนาะ นี่เราใส่ถ้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักจนเสร็จเลยนะคะ ว่าจะได้สักกี่ถ้วยเนาะ นี่นะคะ เราก็จะได้สามสิบสองถ้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำกะทิราดหน้ากันเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเอากะทิสามขีดเนาะ กะทิกล่องนะคะ เราใช้กะทิกล่องเนาะ เราก็จะเอาน้ำผสมด้วยนะคะ อันนี้ครึ่งลิตรเนาะ ห้าร้อยมิลลิลิตร นี่นะคะ แล้วก็แป้งหนึ่งถ้วยตวง แล้วก็เกลือ เกลือ สองช้อนชา ให้เขาออกเค็มๆมันๆนะคะเพื่อนๆ น้ำตาลทรายเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันแล้วก็เอาไปตั้งไฟนะคะ เราก็จะมาตั้งไฟคนให้เข้าข้นนะคะเพื่อนๆ คนไปเรื่อยๆ ไฟกลางๆนะคะ ให้เข้าข้นแล้วเราก็จะนำไปราดตัวขนมนะคะ ที่เราเตรียมไว้เนาะ นี่นะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะข้นเนาะ เราต้องชิมนะคะเพื่อนๆให้ออกเค็มนิดๆ นี่นะคะก็ข้นแล้วเนาะนี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊สแล้วก็จะนำไปราดตัวขนมเรานะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะตักใส่เราก็จะตักราดให้เสร็จเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ให้เย็นแล้วเราก็จะเอางาคั่วใหม่ๆหอมๆมาใส่นะคะ มาโรยหน้าใส่ใส่ไม่ต้องเต็มมากนะคะ เดี๋ยวเวลาเราเอางามาโรยแล้วก็ปิดฝาจะได้ไม่ จะได้ไม่ไม่โดนฝาเนาะ ถ้าโดนฝาแล้วมันจะไม่ดูไม่สวยนะคะ นี่นะคะ เราก็ตักเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวปล่อยให้เย็นแล้วเราก็จะมาโรยงานะคะ นี่ค่ะ นะคะ ก็เย็นแล้วเนาะ เราก็จะโรย นี่นะคะ งาคั่ว ใหม่ๆหอมๆนะคะเพื่อนๆ จะโรยแล้วก็ปิดฝา นี่นะคะ เราก็จะปิดฝาเนาะ เดี๋ยวดังแป๊บนะคะ นี่ ก็จะไปขายนะคะเพื่อนๆ ตะโก้มันม่วงเราก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องครัวแม่วิไลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ